เครื่องสำอางมิสทิน เปิดลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งพัน บาท และกล่องยังชีพ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เป็นการแจ้งข่าวจากเครื่องสำอางมิสทิน ที่ออกมามอบความช่วยเหลือให้ผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ข่าวจาก เฟซบุ๊ก ธุรกิจขายตรงมิสทิน แจ้งว่าเครื่องสำอางมิสทิน มีทุนและกล่องยังชีพมาแจก สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า ในเวลานี้ สามารถลงทะเบียนได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บี ไอ ที ดอท แอล วาย สแลช สาม เอ็กซ์ เค หนึ่ง จี บี อาร์ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาของวันที่ สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา และจะประกาศรายชื่อบุคคลที่ได้รับการพิจารณาผ่านทาง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บี ไอ ที ดอท แอล วาย สแลช สาม เอ็กซ์ เค หนึ่ง จี บี อาร์ ภายในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านที่สนใจสามารถกดลิงก์ได้จากด้านล่างของ YouTube นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ